วันนี้เรามาแบ่งปันแขนเป้า10กันนะคะ แต่เราจะแทรกที่ลำตัวด้วยนะคะ เริ่มจากเราต้องเช็คไหล่สูงหน้ากับไหล่สูงหลังให้เท่ากันนะคะ แล้วก็รอบอกนะคะ ใช้เท่ากันนะคะ ไม่ต้องหน้าบวก1หลังลบ1นะ ปรับวงแขนครึ่ง 1.5 เซนติเมตร แล้วใช้ไม้ฉากนะคะ ตีเป็นรูปสามเหลี่ยม เราต้องมีไม้ฉากแบบนี้นะคะ ตีเป็นรูปสามเหลี่ยมลงมานะคะ ตีตั้งฉากมากับตัวเสื้อค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นช่วงแขนกว้างนะคะ เราจะวัดเข้ามาในตัวเสื้อ5เซนติเมตรนะคะ จากข้างลำตัวนะคะ ซึ่งรวมกันแล้วก็จะได้เท่ากับแขนกว้างบวกหลวม6ถึง8แล้วก็หาร2ค่ะ จากบ่าหน้านะคะ วัดออกมา1เซนค่ะ แล้วตีเส้นตั้งฉากไปหาตรงแขนยาวนะคะ ที่เราขีดไว้เมื่อสักครู่ค่ะ จากข้างลำตัวนะคะ วัดออกมา5เซนค่ะ แล้วขีดเป็นเส้น5เซนยาวมาถึงตลอดความยาวเลยนะคะ เส้นนี้นะคะ ตีตั้งฉากค่ะ ไปจนถึงความยาวแขนนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ5เซนตลอดนะคะ เท่ากันมาจากจุดที่เราจุดไว้เมื่อครู่นะคะ จนกระทั่งถึงความยาวค่ะ ขีดจากเส้นอกมาหานะคะ แล้วก็แบ่งจากอกลงมา3เซนติเมตรค่ะ นำไม้โค้งมาแต่งหัวแขนนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเก็บปลายแขนเข้านะคะ ปลายแขนหน้าเก็บเข้า1เซนติเมตรค่ะ แล้วตีปลายแขนสมัยนะคะ ชิ้นหน้าของเราก็เสร็จนะคะ เรามาดูชิ้นหลังกันค่ะ จากปลายไหล่นะคะ ยกขึ้น 1.5 เซนติเมตรนะคะ เหมือนชิ้นหน้าค่ะ จากนั้นเรานำไม้ฉากนะคะ มาวางให้เข้าไปในลำตัว5เซนติเมตรนะคะ คือแขนกว้างบวกหลวมแล้วนะคะ หาร2และเข้ามาในลำตัว5เซนติเมตรนะคะ จากข้างลำตัวนะคะ วัดเข้าไป5เซนติเมตรค่ะ แล้วตีสูงขึ้นมานะคะ และตีตรงนี้ตั้งฉากค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาขีดแขนยาวนะคะ ขีดต่อลงมาเลยค่ะ จะยาวเท่าไหร่ตามต้องการเลยนะคะ แล้วตีตั้งฉากมาตรงนี้เป็นปลายแขนค่ะ ตีเส้นต่อตั้งฉากอันนี้ลงมานะคะ จากนั้นนะคะ เราวัดตรงท้องแขนเสื้อนะคะ และข้างเสื้อให้เท่ากันนะคะ นำไม้โค้งนะคะ มาโค้งตรงปลายไหล่นะคะ ปลายแขนเพิ่ม1เซนนะคะ เมื่อกี้ข้างหน้าเราลดนะคะ ข้างหลังเราก็เพิ่มค่ะ ตีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราตัด แบบนี้เลยนะคะ เช็คความยาวแขนให้เท่ากันค่ะ เช็คปลายแขนให้เท่ากันแล้วก็ให้ smooth นะคะ ตัดออกเลยค่ะ ชิ้นใน5 เซนติเมตรตรงนี้เราตัดทิ้งไปเลยนะคะ จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ตัดค่ะแล้วแยกมันจะแยกออกค่ะ เป็นเกล็ดทรงนะคะ จากนั้นเรามาทำแทรกชิ้นแทรกนะคะ พับกระดาษครึ่งนะคะ แล้วขีดเข้าไปนะคะ เท่ากับ5 เซนติเมตรนะคะ อย่าลืมกระดาษพับครึ่งด้วยนะคะ ขีดเข้าไป5 เซนติเมตรค่ะ ความยาวนะคะก็เท่ากับความยาวของตัวเสื้อ แล้วก็ความยาวของท้องแขนเสื้อค่ะ จากนั้นเราตัดออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ตรงนี้จะวางเป็นผ้าเฉลียงหรือผ้าขวางก็ได้นะคะ ตรงนี้ข้างบนนี่เป็นท้องแขน ข้างล่างนี่เป็นตรงลำตัวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็คลี่ออกมาค่ะ ด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะแทรกอยู่ที่ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้เราปิดเป็นเกล็ดทรงนะคะ เป็นเกล็ดทรงนะคะ แล้วก็ ต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงข้างเสื้อนะคะ ที่เราตัดทิ้งไปเมื่อสักครู่ค่ะ 10 เซนที่เราตัดทิ้งไปนะคะ แล้วตรงนี้เราหักมุมนะคะ คลิปที่ผ้านะคะ หักมุม แล้วตรงนี้เราก็มาเย็บกับตัวแขนค่ะ แล้วส่วนอีกฟากหนึ่งเราก็ไปเย็บกับชิ้นหลังนะคะ มันก็จะเป็น 10 เซนนะคะ เพราะเมื่อกี้เราหักไป 5 เซนใช่ไหมคะ ข้างหน้าก็ 5 เซน ข้างหลังก็ 5 เซน มันก็จะเป็น 10 เซนแทนที่กันนะคะ จากนั้นเราก็ เย็บติดค่ะ แบบนี้นะคะ เราเย็บไปถึงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็หักมุม แล้วก็หักมุมผ้านะคะ ให้ไปกับท้องแขนนะคะ มันก็จะติดตัวแขนตัวเสื้อแล้วก็ท้องแขนเป็นการแทรกด้านข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ จะใช้ผ้าเฉลียงหรือว่าผ้าขวางนะคะ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วก็จะได้เหมือนแทรกข้างเสื้อเป็นแขนเป้า10นะคะ อันนี้คือแขนเป้า10นะ เนี่ยต่อไหล่ค่ะ ต่อไหล่ก่อนค่อยต่อข้างนะคะ อันนี้ไผ่ต่อข้างก่อนแล้วค่อยมาต่อไหล่ จริงๆแล้วเราต้องต่อไหล่แล้วค่อยมาต่อข้าง แต่จะต่อข้างต่อไหล่ก่อนก็ค่าเท่ากันละค่ะ แบบนี้นะคะก็เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้แขนแทรกเป้า10นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคงทำกันได้นะคะ ทำไม่ได้คอมเมนต์ถามนะคะ ว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ไผ่เข้ามาอธิบายให้ใหม่นะ